ชาวสาสุขจังหวัดชุมพรเฮลั่นต้อนรับปีงบ หกห้า ท่ามกลางกระแสโยกย้ายและแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่งใหม่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพรประกาศข่าวดี กระทรวงสาธารณสุขมีคำสั่งแต่งตั้งหนึ่งในนั้นนายแพทย์อนุทองแดงนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพรได้รับประกาศแต่งตั้งขึ้นดำรงตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรท่ามกลางความยินดีของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างถ้วนหน้า
ยินดีกับคุณหมออนุด้วยนะคะ ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรค่ะ
ยินดีกับคุณหมออนุด้วยค่ะ
ยินดีกับคุณหมออนุทองแดงด้วยนะครับ ที่ขึ้นดำรงตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร
ยินดีกับคุณหมอด้วยนะคะ
ยินดีมากๆครับที่นายแพทย์อนุได้เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร
เนื่องในโอกาสที่พี่อนุได้รับตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรนะคะ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะอวยพรให้พี่อนุประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดไปตลอดไปนะคะ
พวกเรา ครอบครัวสาสุขท่าแซะ ขอแสดงความยินดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับนายแพทย์อนุทองแดงด้วยค่ะ
แสดงความยินดีกับท่านนายแพทย์อนุทองแดง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร พวกเราพี่น้องครอบครัวสาธารณสุขจังหวัดชุมพร พร้อมที่จะทำงานด้วยความมุ่งมั่นไปด้วยกันค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับอนุด้วยนะครับผม ยินดีด้วยนะครับ
เราจะเดินไปด้วยกัน แม้ในใจยังเคยหวั่นกับทางที่แสนไกล เราจะจูงกันข้ามไป ไม่ว่าเราเจออะไรใจไม่เคยจะคิดเกรง ขอสัญญา ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนผันขอเพียงไม่กลัว ไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่เคยหนี ต้องข้ามไป ต้องอดทนและฝึกฝน ต้องสู้ฟัน ฝ่า ลุกขึ้นมาอีกครั้ง Walk with me You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน มีแค่เพียงสองมือ กับหนึ่งหัวใจ ก็แค่นี้ ขอได้ทำอีกสักที ยังมีลมหายใจ สู้ต่อไป You can walk with me Walk with me เราจะเดินไปด้วยกัน แม้ในใจยังเคยหวั่นกับทางที่แสนไกล เราจะจูงกันข้ามไป ไม่ว่าเราเจออะไร ใจไม่เคยจะคิดเกรง Walk with me You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน